นี่นะตำแหน่งฉีกรับบอลในเกมรุก สถานการณ์ที่ทีมขึ้นเกมเกมรุกเนี่ยเรายืนตำแหน่งตรงไหนเราจะรับบอลได้ ก็เลยไงปาล์มนะ อุ้ย เพื่อนไม่วิ่งที่ว่างให้ที่ตัว ไม่ใช่เราคิดว่ามันจะวิ่งที่ว่างแล้วเราจ่ายที่ว่างไปแล้วบอลโดนตัดอ่ะเราตัดแล้วเขาแทงมาเขายิง นะโอเคเพราะนั้นจ่ายบอลเนี่ยต้องดูด้วยว่าสถานการณ์ไหนต้องให้เพื่อนไม่ขยับให้ที่ตัว ถ้าเพื่อนขยับให้ที่ว่างนะโอเค แข็งแกร่งในเกมรับ อ่าไม่เจอกองกลางเขาตัวใหญ่เบียด ชิงแย่งนะปะทะ นะชิงจังหวะกับเขา นะแข็งแกร่งในเกมเกมรับไม่ให้เขาบังแล้วไม่แย่งนะประตู ใช้มือสถานการณ์ไหนใช้มือเปิดเกม ด้วยเท้าส่งให้แรง แล้วมันเคลียร์เหมือนเด็กเนอร์เซอรี่เล่นงั้นนะมันเข้าตัดหมดหน้าก็ตัดไปยิงหมด นะสถานการณ์ไหนใช้มือตำแหน่งการป้องกัน ยืนตำแหน่งให้ถูกออกมาอีกนะปิดมุม นะผู้รักษาประตูสั่งการให้เขา mark หน้าประตูเวลาเขาเล่นคู่สู้เล่นมาสั่งให้ mark นะ มาเตอร์ส่งเสียเยอะจับเสียส่งเสีย นะเลี้ยงเสีย ถ้าจับบอลเสียส่งบอลเสียเลี้ยงบอลเสียทีมมันก็เล่นเป็นเกมไม่ได้ อ่ามันก็เป็นตัวแถมเข้าไปตัวหนึ่งเนี้ย นะ ไอ้เจอรี่เจอรี่จังหวะที่ไอ้ป้อขึ้นไปเล่นเองก็อยู่คนเดียวจังหวะป้อป้อครองบอลด้านข้างเองก็ขยับลงไป support ต่ำกว่า ป้อไปไม่ได้มันจะได้ถ่ายบอลให้เราเจอรี่ได้บอลแล้วก็หรือป้อได้แล้วให้หน้าให้ปีก นะให้กลางหรือจังหวะที่ทีมเราเล่นเกมรุกเนี่ยเราอยู่หนึ่งหนึ่งกับเขาอยู่กับตัวอ้วนเนี่ยอยู่ได้เท่ากัน ก็อยู่คนเดียวหนึ่งหนึ่งเท่ากันเลยอีกคนหนึ่งที่เป็นคู่เซนเตอร์เนี่ยต้องเติมขึ้นไปเล่น จังหวะที่คู่เซนเตอร์ คู่เซนเตอร์เติมไปเล่นเนี่ยไอ้ไบร์ท เองก็ต้องขึ้นไปเป็นคู่ศูนย์หน้า วิ่งเติมเป็นคู่ศูนย์หน้าวิ่งเติมไปเล่นกับไอ้อุ้ยไอ้ป้อก็เติมเข้าไปตรงกลาง อ่ามันก็จะเต็มนะมีกลางด้วยมีหน้า